ตอนนี้แรงงานกัมพูชานะ เขาไม่สนว่าประเทศไทยจะเปิดด่านหรือปิดด่านก็แล้วแต่นะ แต่ว่าเขาก็พยายามจะพากันมาทำงานที่ประเทศไทยให้ได้นะทุกคน ดูที่เขามากันไม่ใช่น้อยๆนะทุกคน มากันทีนี่เกือบทั้งหมู่บ้าน อืม มาไม่ใช่น้อยๆนะ เหมือนกับจะไปแห่บุญบั้งไฟเนาะ ไปแต่ละที ทำไงได้เนาะ มันไม่มีงานทำ หนีความอดอยากทุกคน อืม ตั้งแต่เขาให้กลับประเทศไป ตั้งแต่โน่นน่ะ อืม ไม่มีงานทำกัน ไม่มีใครมีงานทำ อืม งานมีแต่มันไม่พอกันทุกคน สุดท้ายก็ต้องกลับมาประเทศไทย ที่แรกก็บอกว่าจะไม่ง้อประเทศไทยจะกลับไปทำงานที่บ้านตัวเองเนาะ แต่ว่างานไม่พอกันทุกคน ทีนี้ก็ต้องมาทำงานที่กรุงเทพเหมือนเดิม อืม ทำงานที่เมืองไทยประเทศไทยเหมือนเดิม แต่ว่าประเทศไทยยังไม่ได้เปิดด่านเนาะทุกคนเนาะ อืม แต่เขาก็จะมาเหมือนเดิม พยายามที่จะมาทำทุกวิธีทุกวิธีทาง เออ ที่จะมาทำงานที่ประเทศไทยให้ได้ทุกคน เมื่อก่อนก็ได้ยินข่าวว่าจะไปเปลี่ยนสัญชาติเป็นสัญชาติลาว ถ้ามันเปลี่ยนได้ก็โอ้โห ผมว่าก็ทำจริงนะทุกคน เพื่อจะมาทำงานที่ประเทศไทยเนาะ อืม แต่ว่ามันเปลี่ยนกันไม่ได้ง่ายหรอก อืม ถ้าทำได้เนี่ยโอ้โห เขาพยายามทุกสิ่งทุกอย่างนะ ที่จะมาทำงานที่ประเทศไทย สุดท้ายก็พึ่งพาประเทศไทยเหมือนเดิมนะทุกคนเนาะ อืม มันไม่มีที่อื่นที่จะไปได้แหละ ก็คือประเทศไทยนี่แหละที่ดีที่สุด สุดท้ายก็พึ่งพาประเทศไทยเหมือนเดิมเนาะ บอกว่าจะไม่พึ่งพาประเทศไทย ไม่อาศัยประเทศไทย ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่อาศัยประเทศไทยนะ แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นทุกคน อืม สุดท้ายก็ประเทศไทยเหมือนเดิม ไอ้ที่พวกที่เขาเข้ามาเนี่ย มันก็ที่โดนจับกันนี่ก็คือลำบากนะ ลำบากเจ้าหน้าที่เหมือนเดิม เออ ต้องหาข้าวหาปลาให้กิน เออ หา หาข้าวหาน้ำให้กินอีก อืม ดูดิประเทศไทยใจดีแค่ไหน แอบเข้ามาก็ยัง เขาก็หาข้าวหาปลาให้กินเนาะ อืม หาข้าวหาน้ำให้กินอีก ลำบากเจ้าหน้าที่อีก กลับไปเนี่ยเขาก็กลับมาเหมือนเดิมนะทุกคน รอดูนะ อืม ที่โดนจับไปเนี่ยเขาก็มาเหมือนเดิม แอบกันพา พากันเข้ามาเหมือนเดิม แล้วก็มากัน ตลอดนะเออ พยายามทุกสิ่งทุกอย่างที่จะมาทำงานให้ได้นะ เพราะว่าที่บ้านเขาไม่มีอะไรจะกินนะทุกคนเอ้ยไม่มีงานทำไม่มีอะไรเลย ก็คือมาทำงานที่ประเทศไทยอย่างเดียว ทุกคนคิดเห็นยังไงกับ แรงงานกัมพูชา